ความจำเป็นเรื่องเงิน บีบให้ฉันต้องรับงานนี้ ทั้งที่ไม่อยากทำ งานดูแลคนแก่ที่นอนติดเตียง ในคฤหาสน์เก่าๆ ที่ห่างไกลผู้คน บรรยากาศที่นี่เหมือนเงียบจนน่าอึดอัด เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในความมืด ฉันได้พบกับคนไข้ เศรษฐีชราที่นอนนิ่ง ราวกับไร้วิญญาณ และกฎเหล็กแปลกๆสองข้อ ข้อแรก ต้องให้ยาตรงเวลาเป๊ะ ห้ามขาด ข้อ สอง ห้ามขึ้นไปเปิดประตูห้องใต้หลังคาเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใดๆ ช่วงแรกทุกอย่างดูปกติ ฉันทำตามหน้าที่อย่างเคร่งครัด แต่ยิ่งอยู่นาน ความมืดของบ้านหลังนี้ก็เริ่มกัดกินความรู้สึกฉัน ฉันเริ่มรู้สึกว่า ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว
จบตอนที่หนึ่ง ตอนต่อไปจะลงในอีก สาม ชั่วโมง อย่าเพิ่งด่า กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนช่องหน้าอาถรรพ์ไว้ด้วยล่ะ เดี๋ยวพลาดตอนต่อไปนะ